สวัสดีครับน้องๆและผู้ที่สนใจ Photoshop KAKA Primary Station นะครับ วิดีโอนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเครื่องมือเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งอยู่ในหมวดที่ หก ของเครื่องมือ Toolbar นะครับ ซึ่ง อันดับที่เราเรียนไปแล้วนะครับ ก็คือ Eyedropper Tool แล้วก็ Color Sampler Tool นะครับ ส่วน ทรี ดี Material Eyedropper Tool นี้ เราจะเว้นไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือที่จะต้องนำไฟล์จากโปรแกรม ทรี ดี มาใช้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเครื่องมือ Ruler นะครับ Ruler Tool Note Tool แล้วก็ Count Tool นะครับ ซึ่ง ไม่ไม่มีอะไรยากนะครับ น้องๆอาจจะนำไปใช้ประโยชน์บางสิ่งบางอย่างได้นะครับ เกี่ยวกับเครื่องมืออันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรารู้วิธีการใช้งานไว้นะครับ อันดับแรกก็เปิดไฟล์ Fruit Stand ที่เราดาวน์โหลดมาก่อนอกด F นะครับ ตอนนี้ น้องสังเกตว่าแนวของอตัวชั้นนี้นะครับ มันจะ มีความ ลาดเอียง ไม่ตรงครับนี่มันจะมีความลาดเอียงอยู่ ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เราจะ แก้ปัญหาตรงนี้ ด้วยเครื่องมือ นี้นะครับ Ruler ซึ่งมีวิธีการที่ง่ายมากนะครับ คลิกซ้ายนะครับ ค้างไว้แล้วก็ลาก ไป แล้วก็ไปกำหนดจุดวางนะครับ สุดท้าย ส่วนตรงกลางนี้จะมีความโค้งอะไรก็เป็นเรื่องของ ชั้นนะครับ ชั้นมัน มีความโค้งของมันอยู่ กด Control Semicolon ซ่อนไปก่อนนะครับ เพื่อเห็นกันชัดๆ จากนั้น ตรงนี้จริงๆน้องๆสามารถนะครับ สามารถ เลื่อน ปรับตำแหน่งได้ตามต้องการนะครับ หากว่ามันยังไม่ตรงตามที่เราต้องการ กดที่นี่นะครับ ปุ่มนี้ ให้เครื่องคำนวณ จากนั้นก็ เอาไม้บรรทัดลองมาเทียบดูนะครับ กด Ctrl นี่ก็ ถือว่าตรงตรงแล้วนะครับ โอเคอ่า ต่อไปตอนนี้เราก็ ครอปซะหน่อย ตรงนี้มันมี จริงวิธีการครอปนะครับ เราก็ อย่างนี้ก็ได้ อันนี้เรายังไม่เคยบอกนะครับ อันนี้ก็ให้รู้ไว้คร่าวๆ กด alternate นะครับ เอาเอามุมให้พอดี จากนั้นมาที่ Image ครับ crop crop อันนี้คือ crop หายจริงนะครับ หายนะครับ ขอบหาย กด Escape นะครับ ปุ่มซ้ายสุดบนคีย์บอร์ดนะครับ ด้านบน อี เอส ซี จากนั้นเรามาดูเครื่องมือสนุกสนุกนะครับ Count to นะครับกำหนดสีได้ น้องๆต้องการสีอะไรก็ใส่เข้าไป ดูเหมือนว่ามันจะมีความหลากหลายของสี แล้วก็เลือกอันที่มีแนวโน้มนะครับ ที่จะหลีกเลี่ยงสีที่ตรงกันนะครับเอาเอาประมาณก็เอาสีเดิมของที่เราเลือกไว้นะครับ โอเค จากนั้นเราก็สามารถกำหนดตัวขนาดของอักษรได้ครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการกำหนดตัวเลขแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาดูตรงนี้ อันนี้เป็นผลไม้ก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะครับ แต่คิดว่าน่าจะอร่อยนะครับ สังเกตนะครับ เวลาเราย่อตัวหนังสือมันจะมีการปรับเปลี่ยนไปตาม เพราะฉะนั้นเวลาเราดูภาพรวมจริงๆก็เอาตัวอักษรที่เหมาะสมนะครับ อย่างนี้ก็สัก สี่สิบ สี่สิบ กด enter อ่าพอแล้ว สอง ครับ อันนี้อะไร มะม่วงไหม สาม เดี๋ยวเราเรียงไว้จากนี้นะครับ สี่ ห้า อันนี้มะม่วงซ้ำนะครับ ห้า หก เจ็ด ขยายหน่อย แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ สิบ สอง สิบ สาม กล้วยนะครับ กล้วย สิบสี่ สิบห้า สิบห้านะครับ สิบห้า สิบ หก ส้ม คนละพันนะครับสิบเจ็ด สิบ แปด สิบ เก้า ยี่สิบ เริ่มเยอะแล้วนะครับเริ่มเยอะแล้ว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบโอ้โหพอดีสามสิบพอดีเลยนะครับ อันนี้ก็ นี่ก็เราสามารถ ปรับ ตัวเลขได้นะครับ ถ้ามันใหญ่ไปก็แล้วเราถ้าถ้าเราต้องการเลื่อนนะครับ เราก็เพียงแต่ นำ pointer มาไว้ ตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งตัว เครื่องหมายบวกจะหายไปแล้วก็คลิกแล้วก็ลากครับ มันจะไม่มันจะไม่ real time นะครับเราต้องกะเอาโอเค มันจะได้มันจะแสดงผลไม่ real time จากนั้นนะครับ ก็มาดูเครื่องมือนี้นะครับ โน้ตอันนี้ก็ง่ายมากเลย เพียงแต่เราคลิกนะครับ คลิกไปปุ๊บตำแหน่งไหนก็ได้หรือวางไว้นอกกรอบก็ได้นะครับ อ่ามันจะมีโน้ตขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ไป พิมพ์อะไรดีครับ ภาพผลไม้นี้ลูกค้าต้องการให้ทำการรีทัช ให้มีความจัดของสีในบางตำแหน่งมากขึ้นนะครับ โดยให้ คุณ คุณอะไรก็ว่าไปนะครับ จุดจุดจุด เป็น ผู้ที่ ปรับแต่ง โดย ซึ่ง ลูกค้า ได้เลือกมา เอง นะครับ โอเค นี่ก็เป็น ประโยชน์นะครับเล็กๆน้อยๆเวลาเราทำงานร่วมกันหรือว่าทำงานคนเดียวก็อาจจะมีการ ทำงานไปสักพักหนึ่งเกิดปิ๊งไอเดียบางอย่างขึ้นมาเราก็โน้ตไว้นะครับถ้าเราไม่โน้ตไอเดียอาจจะหายนะครับอาจไอเดีย สร้างสรรค์บางครั้งมันจะมาแวบๆนะครับถ้าเราไม่บันทึกไว้ หายแน่นอนครับ สำหรับเครื่องมือสามชิ้นนี้นะครับเราก็ สามารถนำมา develop ใช้ได้นะครับ ถ้าน้องๆมี กรณีบางอย่างนะครับที่ต้องนำฟังก์ชันเหล่านี้มาใช้ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ขอบคุณน้องๆที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำนะครับ ส่วนวิดีโอหน้าจะเป็นอย่างไรก็คอยติดตามชมกันนะครับน้องๆ สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ